คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
นิยายเสียงเรื่องไม้ไม่อยากเป็นพี่ Want to be your papa ดิสแผ่นที่สอง ความพี่ต้นปาล์ม เพจคนดังชอบนั่งหลังมอ โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนพ้องน้องพี่วันนี้แอดมินพลิกเผ็ดร้อนแสบปากมีเรื่องอยากจะเมาส์มอยหอยกาบให้เมียมโนทั้งหลายได้ฟังกันนะจ๊ะเนื่องจากเมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยแอดมินได้รับข่าวคราวของหนุ่มหล่อดีกรีนักกีฬาบาสมหาลัยว่าช่วงที่พี่เฟรมสามีของพวกเรานั้นนั้นนั้นมีหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักมาวนเวียนป้วนเปี้ยนคลอเคลียซบมือซบขาอ่อน มากอยู่จ้าซึ่งแอดมินนั้นก็ไปสืบมาแล้วว่าเป็นหนุ่มละอ่อนรุ่นน้องปีหนึ่งคณะเดียวกับพี่เฟรมของเรานั่นแหละจ้าแต่เจ๊เอ้ยแอดมินก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนนี้จะใช่ตัวจริงหรือเปล่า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 ยังไงครับพี่เฟรมยังไงกันกันแน่ฮะยังไงกันแน่ครองโสดมาสามปีจะมาสละโสดปีนี้หรือเปล่าเอ่ย โพสต์รูปภาพหกรูป ถูกใจ สองพันสามสิบสอง คอมเมนต์ สี่ร้อยห้าสิบ แชร์ สามร้อยสามสิบสาม ผมจ้องมองที่หน้าจอโทรศัพท์ตัวเองด้วยความไม่เข้าใจนัก ภาพบนหน้าจอกับคำบรรยายที่ทางแอดมินเพจคนดังชอบนั่งหลังมอ ลงเอาไว้ในโปรแกรม Facebook เป็นเรื่องที่ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ผมกับพี่เฟรมเราสนิทสนมกันเหมือนพี่น้อง แต่คำบรรยายที่เขียนกลับเป็นไปในทางที่ทำให้ผมรู้สึกไม่สบายใจเลยสักนิด และยิ่งรู้สึกแย่ไปกว่าเดิม เมื่อลองพิจารณาดูแล้วว่าทุกภาพน่าจะมาจากคนใกล้ตัว และคนคนนั้นคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพี่ไม้ที่นั่งเล่นด้วยกันอยู่ที่ลานเกียร์เมื่อช่วงบ่ายของวันก่อน ภาพที่ผมนอนฟุบหน้าอยู่บนโต๊ะโดยมีมือที่พี่เฟรมวางอยู่บนหัว กับภาพที่พี่เฟรมนวดไหล่ให้หลังจากซ้อมบาสจนรู้สึกปวดเมื่อย มันเป็นภาพที่คนถ่ายก็บอกเองว่าเจ้าตัวจะถ่ายเอาไปลงเพจเกี่ยวกับบรรยากาศการซ้อมบาสของคณะเรา แต่ผมไม่ได้คิดเลยว่าพี่ไม้จะทำอะไรแบบนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ความรู้สึกตอนนี้ผมปวดหน่วงในหัวใจมากๆ มารู้สึกน้อยใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยที่คนเราแอบมีใจให้ ผมคิดว่าเราสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้นแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าความสนิทที่ผมคิดนั้นกลับกลายเป็นเพราะพี่ไม้ต้องการจะดันตัวผมให้กับเพื่อนสนิทของตัวเอง คนที่มีคนรักอยู่แล้วอย่างพี่เฟรม ถึงผมจะเหมือนเป็นเด็กที่ไม่รู้ภาษีภาษาอะไรมาก แต่ผมก็ไม่ได้โง่จนมองไม่ออกว่าพี่เมฆกับพี่เฟรมมีอะไรที่มากกว่าคำว่าเพื่อนสนิท เพราะเพื่อนสนิทจะไม่หึงหวงกันมากมายขนาดนี้ ผมเคยมีโอกาสได้อยู่กับทั้งสองคนอยู่ครั้งสองครั้ง สีหน้าของพี่เมฆบ่งบอกชัดเจนว่าไม่พอใจที่ผมทำตัวสนิทสนมกับพี่เฟรมมากเท่าไหร่นัก แต่เพราะผมบริสุทธิ์ใจและคิดเสมอว่าพี่เฟรมเป็นพี่ชายคนหนึ่ง พี่ชายที่ทำให้ลดความคิดถึงพี่เทปลงไปได้มาก ผมเลยเลือกที่จะไม่สนสายตาคู่นั้นของพี่เมฆ เพราะถึงยังไงผมก็ไม่เคยคิดจะแย่งพี่เฟรมมาจากพี่เมฆอยู่แล้ว และถ้าหากว่าคนนอกอย่างผมยังจับความรู้สึกของคนทั้งสองคนได้ขนาดนี้ คนอย่างพี่ไม้ที่เป็นเพื่อนสนิทตัวติดกันกับพี่เฟรม จะไม่รู้เลยเหรอว่าทั้งสองคนมีความสัมพันธ์อะไรกัน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่รู้ นอกเสียจากพี่ไม้จะเป็นคนใจหยาบที่ไม่คิดจะสนใจคนรอบข้างเลย แต่พี่ไม้ไม่ใช่คนแบบนั้น ผมมั่นใจ ด้วยเหตุผลที่ใจคิดได้แบบนี้ ผมเลยรู้สึกผิดหวังมากที่เหมือนกับว่าพี่ไม้กำลังทำให้ผมกลายเป็นมือที่สาม โดยสาเหตุอะไรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนัก หรือบางทีอาจจะอยากให้พี่เฟรมกับพี่เมฆชัดเจนกันมากกว่านี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมาเป็นข้ออ้างทำร้ายความรู้สึกกันแบบนี้ หลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วมหาลัย มีเพื่อนหลายคนถามผมว่า ผมกับพี่เฟรมเราสองคนเป็นอะไรกัน ผมก็ตอบไปตามตรงเลยว่าเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยกับพี่เฟรมเลยสักนิด เพื่อนส่วนใหญ่ก็เชื่อ เพราะผมกับพี่เฟรมไม่ได้แสดงท่าทีอะไรให้น่าสงสัยเลยแม้แต่น้อย ข่าวต่างๆค่อยๆลบเลือนหายไป ที่ยังอยู่ก็คงเป็นความเจ็บหน่วงในใจ และความรู้สึกแย่ของผมเท่านั้น แต่ผมก็ยังพยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติ ยังคุยกับพี่ไม้และพี่เฟรมเหมือนเดิม เจอที่สนามบาส ยิ้มและทักทายเหมือนเดิม พวกพี่เองก็ไม่มีท่าทางแปลกไป ไม่ได้ทำอะไรให้ผมรู้สึกอึดอัด กลับดูสนิทสนมกันมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้พี่เฟรมจะดูเหม่อลอยไปบ้าง แต่ก็ยังเป็นพี่เฟรม พี่ชายคนเดิมของผม มันเลยทำให้ผมให้ความรู้สึกแย่ๆที่เคยมีของผมหายไปจนเกือบหมด และหมดลงไปในวันที่ผมกับพี่ไม้ เราเกิดเรื่องให้บังเอิญเจอกันริมฟุตบาทในวันฝนตก ช่วงเช้าวันฝนตกที่รถของผมก็ดื้อเกินจนสตาร์ทไม่ติด โชคดีที่ผมตื่นเช้ามาก และมีเรียนตอนสิบโมง เลยไม่ต้องกังวลกระวายใจเท่าไหร่นัก ประจวบกับที่หอพักที่อยู่ไม่ห่างไกลจากมหาลัยมาก ผมเลยเลือกที่จะหยิบเอาร่มในรถออกมา แล้วเดินออกจากหอพักเพื่อไปมหาลัยแทนการเรียกวินมอเตอร์ไซค์ที่คิดว่าคงเปียกไม่แพ้กัน ด้วยที่นี่ไม่ใช่กรุงเทพ และก็ไม่ได้อยู่ในอำเภอเมืองของจังหวัด การที่จะหารถเพื่อเข้ามหาลัยนั้น เลยมีขีดจำกัดอยู่แค่ไม่กี่อย่าง รถส่วนตัว รถเพื่อน รถสองแถว รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และสุดท้ายก็คือการเดิน ซึ่งผมเลือกที่จะเดินไปเรื่อยๆ ในวันที่ฝนตกพรำๆ อากาศเย็นสบาย กับลมบางเบาที่พัดผ่านร่างกาย มันช่วยให้ผมรู้สึกสบายใจอย่างบอกไม่ถูก เม็ดฝนที่เคยตกหนักในช่วงเช้ามืด ตอนนี้เหลือเพียงแค่เม็ดเล็กที่ร่วงหล่นมาจากฟากฟ้าเป็นระยะห่างเท่านั้น แต่ถ้ามองไปที่ท้องถนน ก็ยังทำให้รับรู้ได้ว่า ฝนที่ตกก่อนหน้านี้หนักหนาเพียงใด เพราะไม่ใช่แค่เพียงพื้นถนนที่เปียกแฉะ ยังมีน้ำขังจำนวนไม่น้อย ที่กำลังรอการระบายลงท่อระบายน้ำข้างฟุตบาท ผมเดินตามเส้นทางริมฟุตบาท ไปพร้อมกับการฮัมเพลงเบาๆไปด้วย แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ด้วยเวลาเพียงวินาทีเท่านั้น เสียงน้ำขังที่ริมถนนปะทะกับล้อรถยนต์คันหนึ่งดังขึ้น พร้อมกับมวลน้ำจำนวนหนึ่งที่กระเด็นมาใส่ขากางเกงนักศึกษาของผม เฮ้ย ผมร้องออกมาด้วยความหัวเสีย ก่อนจะก้มมองตัวเองเพื่อสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้น ความเปียกชื้นลากยาวมาตั้งแต่รองเท้าหนังจนถึงครึ่งขากางเกง แต่ก็ยังถือว่ายังโชคดีที่ยังไม่เปียกขึ้นมาถึงกางเกงชั้นใน ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น ผมคงจะโกรธคนขับรถคันนั้นแน่ๆ ไม่ไหวเลยคนอะไร ขับรถไม่มีน้ำใจเลย เอ้ย ขอโทษนะน้อง พี่ไม่ได้ตั้งใจนะ พี่ก็น่าจะระวังหน่อยนะครับ คนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปหมดแล้วเนี่ย เอออ้าว พี่ไม้ พี่เองเหรอเนี่ย ใบหน้าคมกับในตาแขก ของคนที่ทำให้หัวใจของผมสั่นไหวได้ทุกครั้ง มันเป็นสิ่งแรกที่ผมได้เห็นหลังจากที่ร่มสีเขียวอ่อน ถูกยกขึ้นไปพาดลงบนไหล่ คนตรงหน้ายืนจ้องหน้าผมนิ่งไม่พูดอะไรออกมา ตาคมที่จ้องมองมานั้นทำเอาผมเริ่มรู้สึกถึงความร้อนที่เห่อขึ้นบนใบหน้า หัวใจเริ่มเต้นผิดจังหวะ แต่ก็ไม่สามารถละสายตาไปจากใบหน้าคมของอีกคนได้เลย ผมพยายามดึงสติตัวเองกลับมาอีกครั้ง เพื่อไม่ให้ผิดสังเกต และเอ่ยเรียกชื่อคนเป็นพี่ที่ยังคงยืนจ้องหน้ากันนิ่ง พี่ไม้ พี่ไม้ครับ พี่ไม้เว้ย เออเอ้ย เออ ว่าไงดิด เป็นอะไรไปพี่ ผมเรียกตั้งหลายทีแล้วนะ ถามอีกคนออกไปด้วยความแปลกใจ เมื่อท่าทางของพี่ไม้เหม่อลอย ในตาสีดำสนิทเกิดความวูบไหว ทางคิ้วหนาก็ขมวดเข้าหากันจนยุ่ง ประหนึ่งว่าเจ้าตัวกำลังขบคิดอะไรบางอย่างอยู่ คนโดนถามทำหน้าแบบนั้นอยู่สักพัก ก่อนจะพูดบางคำออกมา โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยไอ้ห่าไอ้ห่าแม่งน่ารักเหี้ยเลย ฮะ บางคำที่เล่นเอาผมตกใจ จนต้องอุทานออกมาเสียงดัง หัวใจเต้นแรงกระหน่ำ หน้าเหยร้อน แม้อุณหภูมิรอบตัวจะเย็นจะเยือก แต่ผมก็ต้องรีบดึงสติตัวเองกลับมา แล้วแสร้งทำหน้าเป็นโมโหกับคำพูดที่ได้ยินอย่างเพี้ยนๆอะไรเตี้ยๆนะ นี่พี่ว่าผมเหรอวะ ฮะ แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงหาเรื่อง จนคนตรงหน้าเบิกตาโตกว้าง รีบปฏิเสธทันควัน เอ้ย ไม่ใช่เว้ย แล้วพี่พูดอะไรล่ะ ในเมื่อบอกว่าไม่ใช่ ถ้างั้นก็พูดอีกครั้งสิครับคำว่าน่ารักเหี้ยๆที่พี่พูดออกมาเมื่อกี้ ติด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 กูบอกว่าสายแล้วไอ้เหี้ย เออ ขออีกหนึ่งนาทีก็ไม่ได้นะเจ้าเวลา Want to be your baby หลังจากวันฝนตก ผมก็ได้เจอกับพี่ไม้บ่อยขึ้น ทั้งในโรงอาหารที่ผมตั้งใจเดินเข้าไปหา สนามบาสที่ผมตั้งใจฝากของให้พี่ไม้เก็บให้ตอนมาซ้อมบาสแทนพี่เฟรมที่ไม่ได้เข้ามาในวันนั้น พี่ไม้ดิดฝากกระเป๋าหน่อยสิ วันนี้พี่เฟรมไม่มานะ อ่าฮะ เอามาดิ อีกคนยื่นมือมารับเอากระเป๋าใบโปรดของผมไปอย่างไม่บ่นสักคำ ผมเลยส่งยิ้มกว้างอย่างที่ชอบทำเป็นการตอบแทนไปให้ ก่อนจะวิ่งเข้าสนามเพื่อทำการซ้อมบาสกับเพื่อนๆ จนถึงตอนเปลี่ยนตัว หลังจากที่เล่นไปได้สักพักใหญ่ ให้เพื่อนคนอื่นได้ลงเล่นบ้าง ผมก็เดินกลับเข้ามาข้างสนาม ตรงที่พี่ไม้นั่งอยู่ พร้อมกับบ่นออกมาตามความเคยชิน โอ้ย โคตรจะเหนื่อยเลย เอ้า น้ำ รับขวดน้ำที่คนเป็นพี่ส่งมาให้ดื่ม ก็จะบอกให้อีกคนช่วยหยิบของในกระเป๋าให้กัน พี่ไม้หยิบผ้าให้หน่อยสิ ในกระเป๋าเหรอ เช็ดให้ดิดหน่อยสิ มือเปื้อนแล้ว อืม ขยับเข้ามาสิ ก้าวเท้าเข้าไปใกล้พี่ไม้อีกหนึ่งก้าว เพื่อให้คนเป็นพี่เช็ดหน้าให้ถนัดมากขึ้น หัวใจของผมในตอนนั้นเต้นแรงจนแทบจะระเบิด หน้าห้างผ่าร้อนผ่าร้อนไปหมด ช่วงนี้ผมเพิ่งเล่นบาส เลยทำให้พี่ไม้ไม่รู้ตัว ว่าที่ตอนนี้หน้าผมแดง เพราะกำลังเขินเจ้าตัวอยู่ และถึงแม้จะเขินอีกคนมาก ผมก็ไม่คิดที่จะถอยห่างจากสิ่งที่มีผลกับความรู้สึกของตัวเอง กลับเลือกที่จะตักตวงช่วงเวลานี้ เพื่อให้หัวใจได้เต้นแรงมากกว่าเดิม ขอนั่งตรงนี้หน่อยสิ เย้ย มึง พี่ไม้เช็ดผมให้หน่อยสิ พี่เฟรมไม่มา ไม่มีคนทำให้นะ แทรกตัวเข้าไปนั่งลงระหว่างขาสองข้างของพี่ต้นปาล์ม โดยที่ไม่สนใจเสียงร้องของอีกคนที่เปล่งออกมา ทำมึนเหมือนกับว่าทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ถ้ายังขอให้คนที่นั่งอยู่บนม้านั่ง เช็ดผมที่เปียกเหงื่อให้กันด้วย คงต้องขอบคุณพี่เฟรมที่ไม่มาในวันนี้ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้ใกล้ชิดอีกคน ทำเองไม่เป็นหรือไงมึงอะ เป็น แต่ว่าพี่เฟรมบอกว่ามือเปื้อนห้ามเอามาจับผ้าขนหนู แต่กูไม่ใช่ไอ้เฟรมซะหน่อย แต่พี่ไม้ก็ใจดีเหมือนกับพี่เฟรมใช่ไหมครับ พูดออกไปด้วยเสียงที่พยายามทำให้ปกติที่สุด พร้อมทั้งเงยหน้าขึ้นไปสบตากับคนเป็นพี่ ที่ก้มลงมามองหน้ากันอยู่ ระยะห่างระหว่างเราลดลงไปมากกว่าที่เคยเป็น ใบหน้าคมที่เคยเห็นแต่ไกลๆ ตอนนี้อยู่ใกล้แค่คืบ ใกล้จนหัวใจของผมแทบจะหยุดเต้น มันเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ผมได้ใช้กับอีกคน มันเหมือนกับว่าผมได้เข้าใกล้พี่ไม้มากขึ้น บางอย่างระหว่างเราก็เริ่มเปลี่ยนไป มันเหมือนเราต่างคนต่างคอยมองกันอยู่ตลอด เพราะไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนที่ผมหันไปมองหน้าพี่ไม้ ในทุกๆครั้ง สายตาของเรามักจะสบกันเสมอ ถึงแม้จะเป็นเพียงไม่กี่วินาที ก่อนที่ต่างคนจะต่างกันหันหน้าหนีไปคนละทาง แต่มันกลับกลายเป็นการสร้างความหวังให้กับใจของผมขึ้นมา ความหวังที่ว่าผมจะได้เข้าไปอยู่ในสายตา และหวังว่าสักวันจะได้ใกล้ชิดหัวใจ แต่แล้วความหวังทั้งหมดของผมก็ต้องพังลง ในวันก่อนประกาศสายรหัส วันธรรมดาในห้องเรียนวิชาฟิสิกส์ ไอไอไอ เราได้ยินว่าพี่ไม้เด็กคณะปีศาจมาขอเบอร์ไอเหรอ เสียงของเพื่อนผู้หญิงที่นั่งอยู่ไม่ห่างจากผมพูดขึ้น กับเพื่อนผู้หญิงหน้าตาสวยอีกคน โดยที่คำถามที่เพื่อนคนนั้นเอ่ยถึง เรียกความสนใจของผมขึ้นมา เพราะชื่อของบุคคลที่สามที่พูดถึง พี่ไม้เด็กคณะปีสาม ชื่อนี้มีคนเดียวเท่านั้น เออใช่ เมื่อวานตอนเย็นน่ะ เอ้ย ตายแล้วเขินแทนเลย พี่ไม้พูดว่ายังไงบ้างนะเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม คือแก คือเรื่องมันมีอยู่ว่า พี่ไม้เดินมาหาเราตอนกำลังจะขึ้นรถน่ะ แล้วพี่เขาก็ดักรอไอที่ลานจอดรถเลยเหรอ อุ้ยโรแมนติกจังเลย เอ้ยใช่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 โคตรอิจฉาเลยเขินแทนเลยเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเล่าต่อสิเล่าต่อ เร็วไอพวกเราอยากรู้แล้วต่อมเสือกอยากรู้อยากรู้ เฮ้ยพี่ไม้ก็เดินมาอยู่ข้างๆแล้วยื่นโทรศัพท์มาข้างหน้าเราน่ะบอกว่าน้องไอขอเบอร์หน่อยครับเอ้ยกรีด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 ทำไมเราเขินเขินคนจะเท่เลยนะคนอะไรก็ไม่รู้โคตรเท่เลยเฮ้ยแล้วไงต่อไอก็ให้เลยเหรอใช่ไหมใช่ไหมอืมอืมใช่เราก็ให้ไปเลยสิจ้ารออะไรเฮ้ยเอ้ยไอก็ร้ายนะเนี่ยแอบชอบพี่ไม้เหมือนกันใช่ไหมเล่าเฮ้อเฮ้อเฮ้อไอ้บ้าน่ะเบนรู้ทันหมดแล้วอ่ะเฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ เราไปห้องน้ำก่อนนะออสหันกลับไปบอกกับออสที่เอ่ยถามกันตอนนี้ผมพ่นลมหายใจหนักๆหลังจากที่ฟังบทสนทนาของเพื่อนผู้หญิงกลุ่มนั้นไปได้เพียงสักพักแต่เป็นสักพักที่เล่นเอาเจ็บหัวใจหนักไม่น้อยพี่ไม้คนที่บอกว่ายังโสดคงอยากจะมีแฟนกับเขาบ้างแล้วสินะถึงได้ลงทุนไปยืนรอเพื่อขอเบอร์รุ่นน้องที่ลานจอดรถของคณะเลยเรื่องราวที่ได้ฟังในวันนี้มันทำให้ผมเริ่มคิดที่จะตัดใจ ผมเป็นผู้ชาย และพี่ไม้ชอบผู้หญิง มันชัดเจนอยู่ในคำพูดของเพื่อนร่วมรุ่นที่ชื่อไอกับเพื่อนในกลุ่มของเธอ คนอย่างผมไม่มีสิทธิ์ ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าผมเป็นผู้ชาย และพี่ไม้ชอบผู้หญิง ตลอดเวลาทั้งคาบเรียน หรือจะเรียกได้ว่าทั้งวัน หลังจากที่ได้ยินสิ่งที่เพื่อนกลุ่มนั้นพูดออกมา ความรู้สึกของผมมันแย่มาก มากจนเรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง ความสนิทสนมที่ผมคิดว่าอาจจะพาเราข้ามไปไกลกว่าคำว่าพี่น้องร่วมคณะ ถ้าหากว่าผมพยายามเข้าใกล้อีกคนมากขึ้น มันพังทลายลงไปในตอนนั้นเลย หัวใจปวดหนึบและเต้นช้าลงจนรู้สึกได้ หัวสมองวนเวียนคิดอะไรมากมายจนรู้สึกปวดหัว และนั่นก็ส่งผลให้ผมป่วยในช่วงเย็นของวันนั้น ทั้งๆที่อีกวันผมจะต้องไปงานประกาศสายรหัสซะแล้ว Want to be your baby งานประกาศสายรหัสมีขึ้นในเวลาบ่ายของวันนี้ ผมพยุงตัวเองลุกขึ้นในช่วงสายของวัน เพื่อเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็จะออกมาทานโจ๊กและทานยาแก้ปวดลดไข้ เพื่อฝืนตัวเองเข้าไปร่วมงาน ผมไม่อยากจะพลาดงานสำคัญอย่างนี้ มันเป็นงานที่มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตเท่านั้น ถ้าหากไม่ซิวไปเรียนคณะอื่นนะ ผมมาถึงมหาลัยในเวลาช่วงบ่ายสองโมงกว่าๆหน้าห้องประชุมรุ่นพี่ปีสอง เรียกให้พวกเราเข้าแถวรอเข้าห้องประชุมในเวลาเกือบบ่ายสาม ผมนั่งอยู่กับเพื่อนในกลุ่มที่มาถึงกันหมดแล้ว เฮ้ยนี่มึงไหวไหมวะเนี่ยดิดหน้าซีดมากเลยนะ เราไหวสิออดถามเรามายี่สิบรอบได้แล้วมั้ง ก็กูเป็นห่วงนะ เออขอบคุณนะ ถ้าไม่ไหวเราจะบอกโอเคไหม เพื่อนๆพยักหน้ารับคำของผม ก่อนจะหันไปพูดคุยกันต่อ ผมรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นห่วงผม ถึงแม้ในเวลาปกติจะไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่ก็เถอะ ไปค่ะน้องๆ เดินเข้าห้องกันได้แล้ว เสียงของพี่ปีสองเรียกให้พวกเราเดินเข้าห้องประชุม ออสเดินมาซ้อนหลังผม เพื่อช่วยประคองเดินเข้าห้องตามลำดับของเลขนักศึกษา และถือว่าผมโชคดีมาก ที่เลขนักศึกษาของออสต่อกันกับผม เวลาในการทำกิจกรรมผ่านไปเรื่อยๆ ตลอดเวลาของกิจกรรม ผมแอบหลับไปหลายต่อหลายครั้ง จนมาถึงกิจกรรมสุดท้าย คือการประกาศสายรหัส ที่เริ่มจากภาควิชาคอมพิวเตอร์ จนลากยาวมาจนถึงแถวของผม ผมรู้อยู่แล้วว่า พี่รหัสของผมคือใคร พี่เขาชื่อพี่เป เป็นผู้ชายตัวสูง ผิวขาว พี่เปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนักศึกษาในชั้นปีของตัวเองด้วย เลยทำให้ไม่ยากที่จะเจอกัน และผมก็คิดว่าพี่เปก็น่าจะรู้ได้ว่าผมเป็นน้องรหัส เพราะหลายครั้งที่เจอกัน พี่เปมักจะเข้ามาทักทาย และส่งยิ้มให้กันเสมอ เชิญเลยจ้า เชิญเลยจ้า สิบคนจากแถวสองภาคไฟฟ้า เสียงประกาศจากพี่ปีสองบอกบอกให้ผมรู้ว่าถึงคราวที่จะต้องออกไปเจอกับพี่รหัสของตัวเองซะแล้ว ผมพยายามฝืนตาตัวเองไม่ให้หลับ ถึงแม้ในตอนนี้จะเริ่มรู้สึกเหมือนไข้จะขึ้นมาอีกแล้ว สองเท้าก็เดินไปหยุดยืนอยู่ที่หน้าห้องประชุม รอให้พี่รหัสของพวกเราทั้งสิบคน ที่ยืนอยู่ตรงนี้เข้ามาหา พี่เป พี่รหัสของผมที่ยืนตีกลองอยู่ด้านหน้า เดินเข้ามาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าผมเป็นคนสุดท้ายของแถว พี่เปมาพร้อมกับถุงใส่ของบางอย่างในมือ พวกเราส่งยิ้มให้กันเหมือนเช่นทุกครั้ง ก่อนที่จะเริ่มแนะนำตัว สวัสดีครับ ผมชื่อพันทิต ชื่อเล่นแผ่นดิสครับ รหัส สองเจ็ดแปดเก้า ครับ แนะนำตัวออกไปด้วยเสียงที่พยายามให้ชัดเจนมากที่สุด และยืนรอฟังพี่เป พี่รหัสที่กำลังจะแนะนำตัวต่อ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อพี่ไม้เดินเข้ามาในตอนที่ผมยกมือขึ้นปิดปากเพื่อไอ โอเค <coughs> เฮ้ย กินน้ำไอ้นิด กินน้ำก่อน ขวดน้ำจากมือหนาจ่อมาที่ปากของผม ทั้งมืออีกข้างของคนที่ยังรั้งท้ายที่ท้ายทอย เพื่อให้ผมเงยหน้ารับเอาน้ำเข้าปาก น้ำสะอาดเก่าครึ่งขวดถูกกรอกเข้ามาในปากของผมอย่างไม่หยุด จนผมเริ่มสำลักจนต้องยกมือขึ้นไปดึงมือของพี่ไม้ออก พอยังพอยังเฮ้ย พี่ไม้ธรรมเนียมใหม่ของพี่เนี่ย ขนมโก๋ไม่ต้องกินแล้วเหรอพี่ เสียงของพี่เปพูดแทรกขึ้นหลังจากนั้น และดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นคำถามที่ทำให้พี่ไม้ตกใจไม่น้อยเลย ฮะ ขนมโก๋เนี่ยไม่ต้องให้มันกินแล้วเหรอ นะ นะนี่มึงจะไม่ได้ให้มันกินเหรอวะ ยังเลยพี่ เห็นน้องมันไอเลยยังไม่ได้ให้มันกินเลย ก็ว่าจะบอกพี่ๆว่าค่อยให้มันกินวันหลังก็แล้วกัน แต่พี่ไม้ก็เอาน้ำมากรอกปากน้องมันก่อนนะ จบคำของพี่เป พี่ไม้ก็เงียบไม่พูดอะไรออกมาอีก ผมได้หายออกจากอาการสำลักเลยฟาดมือลงไปที่แขนคนใจร้ายอย่างเต็มแรง ด้วยความรู้สึกทั้งโกรธและน้อยใจจนน้ำตาไหล ใจร้าย เฮ้ย ไอ้นิดกูขอโทษนะ คนโดนผมว่าหน้าถอดสีลงไปทันที ถ้ายังเอ่ยคำขอโทษด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความรู้สึกผิดอย่างชัดเจน มือหนาของพี่ไม้ดึงตัวผมเข้าไปกอดเหมือนกับว่าเจ้าตัวต้องการจะปลอบใจกัน ถ้ายังเอ่ยคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำอีก กูขอโทษนะ กูขอโทษ อืมอืม ซึ่งมันเป็นคำขอโทษที่ทำให้ผมหายโกรธอีกคน หายโกรธกับทุกอย่างที่ผมรู้สึกมาตั้งแต่เมื่อวาน ผมตั้งใจจะพาตัวออกจากอ้อมกอดของพี่ไม้ แต่แล้วอาการไข้ของผมก็เหมือนจะเริ่มหนักขึ้น ผมรู้สึกอ่อนเพลีย จนอยากจะหลับเสียให้ได้ และสุดท้ายผมก็หลับตาลง เมื่อต่อสู้กับร่างกายต่อไม่ไหว ได้ยินเสียงแผ่วเบาของคนตรงหน้า ก่อนที่สติจะดับวูบลงไป เฮ้ยนี่ มึงไม่สบายเหรอดิส ดิส มารู้ตัวอีกทีก็นอนอยู่ในห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาล โดยมีพี่ไม้ที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างๆกัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio